สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดคุยว่าทำไมเราต้องสลับยางรถยนต์นะครับผม ชิ้นส่วนหนึ่งของรถยนต์นะที่สำคัญมากๆเลยก็คือยางรถยนต์นั่นเองนะเพราะหากไม่มีมันนะครับก็คงเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้แน่ๆถูกไหมครับและการดูแลการตรวจเช็คยางรถยนต์เนี่ยมีอยู่หลายวิธีนะครับผมซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของลมยางดอกยางแล้วก็อื่นๆนะครับกันซะเป็นส่วนใหญ่จนบางครั้งอาจจะหลงลืมว่าการสลับยางรถยนต์นั้น ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ จริงๆแล้วนะครับการสลับยางรถยนต์นั้นควรทำตามคู่มือรถยนต์รุ่นนั้นๆกำหนดนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีคู่มือนะส่วนใหญ่ก็จะสลับยางกันทุกๆ 10,000 กิโลเมตรในรถยนต์ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อก็จะทำการสลับยางทุกๆ 4,000 กิโลเมตรนะครับพักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับสาเหตุที่ต้องสลับยางรถยนต์นะครับก็เพราะว่ามีการสึกหรอเกิดขึ้นระหว่างการใช้งานนะแถมยังสึกหรอไม่เท่ากันอีกด้วยเช่นหากรถของคุณนะครับขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะยางล้อหน้าก็จะเกิดการสึกหรอมากกว่ายางล้อหลังนะครับเพราะล้อหน้าเป็นล้อที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถยนต์และใช้รับน้ำหนักมากกว่าล้อคู่หลังดังนั้นนะครับจึงควรสลับยางระหว่างล้อคู่หน้ากับคู่หลังนะเพื่อให้ยางคู่หน้ากับคู่หลังมีการสึกหรอที่เท่าเทียมกันนั่นเองนะครับ และเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนยางจะได้เปลี่ยนยกเซตพร้อมกันทั้ง4เส้นนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดไม่หากสลับยางรถยนต์จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือการสึกหรอของยางรถยนต์ของคุณจะไม่เท่ากันหน้าสัมผัสกับพื้นถนนและประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนน้อยลง ยางอาจจะสึกทั้งขอบด้านนอกและขอบด้านใน รถขับทางตรงอาจจะเบี้ยวพวงมาลัยอาจจะกินซ้ายหรือขวา เวลาเบรกแรงๆรถอาจจะดึงซ้ายหรือดึงขวา และถ้าเบรกขณะที่ใช้ความเร็วมากๆนะครับก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตได้นะสุดท้ายนี้นะครับเมื่อถึงกำหนดเช็คระยะหรือครบ 10,000 กิโลเมตรสำหรับรถทั่วไปนะหรือ 4,000 กิโลเมตรสำหรับรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับให้ทำการเปลี่ยนสลับยางรถยนต์ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางไปด้วย ซึ่งคุณสามารถเข้าศูนย์บริการหรืออู่ข้างนอกก็ได้แล้วแต่ความสบายใจเลยนะครับ และความสะดวกของตัวคุณเองด้วย เพราะค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ครับ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ